สวัสดี สวัสดี สวัสดีครับผมใกล้ๆหน่อยครับผม สวัสดีครับ วันนี้เรามาที่สามพรานบาร์เบอร์ครับผม มาทำอะไรครับอาร์ตี้กีตาร์
ตัดผม
ตัดผม นานยังไม่ได้ตัดผม
กี่ปีอะ
กี่ปีแล้วกี่ปีแล้วโอ้ไหนดูตัดผมหน่อยครับ ดูผมหน่อยยาวมากเลยฮะเดี๋ยวมาตัดกันหมดเลยกี่คนวันนี้ กี่คน3 คนโอเคครับไปกันเลยครับผมมาตามมา สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่คือช่างของเรานะครับ โอเคอ่ะคนแรก
แล้วใครเมื่อกี้นัดหมาย
นัดหมายจริงไหม ครับ ถามช่างทำได้ไหมฮะ
ได้นะ
โอ้สบายมากครับเชิญเลยครับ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 
สบายมากครับผมเชิญเลยครับผมโอเคครับผมเอาละ สวัสดีครับผมมาวันนี้มาตัดผมนะครับผมก่อนเปิดเทอมนะฮะกับสามพรานบาร์เบอร์ กับช่างเจนวิทย์นะฮะเนี่ยช่างที่ เขาเรียกว่า เก่งที่สุดในย่านนี้ ว้าว ไปไหนแล้วไม่รู้เนี่ย สงสัยจะเมื่อยนะครับ
ใช่พลังครับ
โอเคก็คือเป็นร้านประจำของที่บ้านเลยนะครับ ร้านประจำ เรียนเชิญครับผมสามพรานบาร์เบอร์ มีอยู่2สาขาโอ้มีอยู่2ที่ ตรงนี้ตรงไหนครับช่าง
ติดลงน้ำแข็งเลยครับครับ
นี่ครับคือช่างเจนวิทย์นะครับ ชื่อเล่นชื่ออะไรนะครับช่าง
ชื่อเล่นชื่อบอลครับแต่ในคนนอกวงการนี่จะเรียกเจนหมดเลยครับ
เลือกเจนมาเลยอ๋อโอเค
ใช่ครับ ไม่มีใครเรียกบอลครับ ถ้าบอลนี่คือในวงการอย่างเดียวครับ
ในวงการอย่างเดียวเนาะโอเคครับ ช่างเจนแน่หรือช่างบอลก็ได้โอเคนะครับ
เอาช่างเจนดีกว่าสุภาพใช่ครับ
ช่างเจนเนาะ จะได้รู้จักกัน
ใช่
โอเค
จะเรียกไอ้เจนก็ได้ครับ
ไอเจน โอเคครับเดี๋ยวมาดูฝีมือช่างเจนนะครับครับช่างเจนประสบการณ์ในการตัดผมมากี่ร้อยปีแล้วครับผม กี่ปีแล้วฮะ
5 ปี
5 ปีแล้ว
ก็แก๊กแก๊ก2 ปีรวมมัน5 ปีครับ
อ๋อครับผม คือต้องเรียนมาก่อนใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่อยู่ๆก็มาตัดนะครับท่านผู้ชมนะโอเค ดูเทคนิควิธีการจาก2หัวที่ผ่านมาเมื่อกี้ มาถึงหัวที่3สำหรับบ้านเรา โอเคครับรอดูครับว่าเป็นไง โอเคไหมฮะท่านผู้ชม ฝีมือช่างเจนนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เหลือเอาแป้งโปะหน้านะฮะ
ครับ
ยากไหมครับทรงนี้ช่างเจน ธรรมดาเนาะ
แต่ว่ายากก็ยากแต่ว่าไม่ยากมันก็ไม่ยากครับแล้วแต่ประสบการณ์เลยครับ
โอเค ถ้าทรงนี้ก็
ถ้าพื้นฐาน ลูกค้าหน้าตาดีมันก็จะออกมาดูดีลูกค้าหน้าตาดีมันก็จะออกมาดู ลูกค้าหน้าตาดีมันก็จะออกมาดู ลูกค้าหน้าตาดีมันก็จะออกมาดูดีครับ
นี่เป็นไงล่ะมาที่นี่เลยนะสามพรานบาร์เบอร์ฮะท่านผู้ชมสามพรานบาร์เบอร์ฮะช่างเจนฮะข้างโรงน้ำแข็งนะฮะอำเภอสามพราน
นะ
นี่โทรนัดได้จองได้ใช่ไหมฮะช่างเจน
ครับ
เนี่ยคนต่ออีกเป็นร้อยฮะตัวนี้
ครับ
เปิดอยู่2ช่วงด้วยกันใช่ไหมช่างเจนครับ
ใช่ครับ
เวลาไหนบ้างครับผม
ช่วงนี้จะเป็น10 โมงถึงบ่าย 2แล้วก็ช่วงเย็นจะเป็น5
ครับ
โมงเย็นถึง2 ทุ่มครับ
โอเคครับผม มาได้เลยนะฮะท่านผู้ชมฮะโอ้โห ต่อคิวยาวมากฮะเนี่ยเมื่อกี้ก็โทรมาจองอีก ฝีมือดีครับผมเดี๋ยวรอดูตอนจบว่าจะเป็นอย่างไรครับ
แป้งเซ็ตผมอะครับ
เอาละฮะมีแป้งเซ็ตผมด้วยแหมเป็นไง
ใช่ครับ
บริการดีมาก เนี่ยพี่เขามาต่อคิวแล้วนะฮะอยู่ข้างๆผมเนี่ย ปึ๊บนี่เห็นไหม
ลูกค้าประจำ
แน่ลูกค้าประจำเป็นไงบ้างพี่เราให้ฟังหน่อยช่างเจน
ตัดดีมาก เออดีดีหล่อตัดที่นี่แล้วหล่อเลย
รอนะ อันนี้
จริงๆจริง
โอเคครับผม ฝากสามพรานบาร์เบอร์ด้วยนะฮะโอเค สุดยอดมาก
ครับ
ลาไปก่อนแล้วกันนะครับช่วงนี้ฝากช่องด้วยครับช่างเจนบอกหน่อยครับรายการอะไรเอ่ย
ครับ ไปกับ
ครูวินัยพาไปดู
ครูวินัยพาไปดูครับครับ
อันนี้
ฝากร้านสามพรานบาร์เบอร์ด้วยครับ
นี่ครับผมอำเภอสามพรานแห่งนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ที่นี่เลยนะ
ครับ
ไปที่พี่เขามารอคิวแล้ว
ๆที่นี่เลยนะคะ
เออ
อันนี้
ฝากด้วย
นี่
แล้วถ้าอยากอิ่มอร่อยไปส้มตำฝั่งดงเกตครับส้มตำยำแซ่บ
นี่
อ๋อโอเคอ๋อนี่เจ้าของร้านส้มตำยำแซ่บ
<laughs> ใช่เลยครับ
ตัวจริงเสียงจริง
โอเคเลย
เจ้าของร้านส้มตำยำแซ่บแล้วก็เจ้าของร้าน
อะไรอีก
น้ำแข็งใสไส้ทะลักครับ
โอ้ข้ามไปฟัง
ออกทีวีมาแล้วสองรายการครับ
โอ้โห สุดยอดมากเดี๋ยวเราต้องตามไปแล้ว
<laughs> ต้องตามไปนะ
โอเคครับเราต้องตามไปแล้วกันครับผมโอเคครับ
<laughs> ตามไปนะโอเคครับ
สวัสดีแล้วกันครับผม
ครับ
ช่างเจน
ครับขอบคุณครับ